ในรอบ 12 เดือน จีนเทขายพันธบัตรสหรัฐ 101,900 ล้านดอลลาร์ ทางการสหรัฐยอมรับว่านานาชาติลดการถือครองดอลลาร์เป็นทุนสำรองเงินตรา กระทรวงการคลังจีนรายงานตอนนี้ถือเพียง 767,400 ล้านดอลลาร์ เป็นตัวเลขเมื่อเดือนมีนาคม 2024 จีนเคยถือพันธบัตรสหรัฐสูงสุด 1.31 ล้านล้านดอลลาร์ เมื่อพฤศจิกายน 2013 นั่นหมายความว่าตอนนี้เหลือเพียง 58.6% เมื่อเทียบกับช่วงสูงสุด ทางการสหรัฐยอมรับว่านานาชาติลดการถือครองดอลลาร์เป็นทุนเงินสำรองเงินตรา วิเคราะห์น่าจะตีความได้ว่ายิ่งความสัมพันธ์สองมหาอำนาจตึงเครียดขึ้นเพียงใด จีนยิ่งลดการถือครองพันธบัตรสหรัฐ สอดคล้องกับที่บริกส์ต้องการลดใช้ดอลลาร์เป็นประเด็นที่น่าติดตามครับ